สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ผมสอนคุณด้วยความรู้จากการเปิดเผยใหม่ของ The Lord Jesus Christ ผมสอนคุณด้วยความรู้จากการเปิดเผยใหม่ของ The Lord Jesus Christ คุณรู้ไหมว่าความรู้จากการเปิดเผยใหม่ มันมีความแตกต่างกับการเปิดเผยที่เป็นอันเก่าอย่างไร วันนี้ผมจะทำเป็นข้อมูลเปรียบเทียบกันให้คุณได้รู้ว่าการเปิดเผยเก่าเป็นยังไง และการเปิดเผยใหม่เป็นอย่างไร มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เพื่อให้คุณจะได้รู้ว่าทำไมคุณถึงจะต้องเอ่อใช้แนวทางและวิธีการในการเปิดเผยใหม่เท่านั้น การเปิดเผยเก่าเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะทำเป็นข้อมูลมาให้คุณได้รู้นะครับ เอ่อ เป็น เอ่อ เจ็ดข้อแตกต่างของการเปิดเผยเก่าและการเปิดเผยใหม่ของ The Lord Jesus Christ นะครับ อันที่หนึ่งครับ ข้อแรกนะครับ การเปิดเผยเก่านะครับ เราจะเรียกเป็น The Old Revelation นะครับ ส่วนการเปิดเผยใหม่เราจะเรียกว่าเป็น The New Revelation นะครับ เอ่อ ความแตกต่างข้อที่หนึ่งก็คือการเปิดเผยเก่านะครับ The Old Revelation นะครับ เป็นการเขียนที่ใช้ภาษาที่เป็นภาษาของสัญลักษณ์ เป็นภาษาที่เป็นอุปมาอุปไมย เป็นภาษาที่มีความหมายซ่อนเร้นอยู่ในนั้น เป็นภาษาที่ไม่บอกตรงๆ แต่เป็นการใช้ภาษาของสัญลักษณ์ ภาษาของอุปมาอุปไมยนะครับ เอ่อ ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไร เพราะว่าเป็นการป้องกันหรือ เอ่อ การ เอ่อ การปกปิด เอ่อ ภารกิจของ เอ่อ The Lord Jesus Christ เพื่อไม่ให้ เอ่อ สถานะลบเนี่ย มันได้ล่วงรู้ความลับนะครับ เอ่อ The Old Revelation นะครับ เป็นการป้องกันสถานะลบหรือวิญญาณชั่วร้ายนะครับ ไม่ให้มีความเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่นะครับ เอ่อ การเขียนในภาษาที่เป็นอุปมาอุปไมยหรือภาษาสัญลักษณ์เนี่ยทำให้ไม่ส่งผลไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของ เอ่อ Divine Providence of the Lord Jesus Christ ก็คือไม่ให้ส่งผลต่อ Angel ที่ทำงานให้กับ Lord Jesus Christ นะครับ เพราะว่า เอ่อ สถานะลบหรือวิญญาณชั่วร้ายจะไม่รู้ความหมายว่ามันเป็นยังไง คนที่อยู่ในสถานะภาพโบสถ์เท่านั้นถึงจะถึงจะรู้นะครับ ส่วน The New Revelation นะครับ เอ่อ การเปิดเผยใหม่เนี่ยจะเป็นการเขียนในภาษาที่เป็นภาษาที่ตรง ภาษาที่ชัด ภาษาที่เคลียร์ ทุกอย่างจะ clear cut ในภาษานั้นๆนะครับ ความหมายจะเคลียร์ไม่มีการปกปิดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้เป็นความแตกต่างกันระหว่าง เอ่อ การเปิดเผยเก่ากับการเปิดเผยใหม่ มันมีความจำเป็นที่การเปิดเผยเก่าจะต้องใช้ภาษาที่เป็นสัญลักษณ์ และก็ภาษาอุปมาอุปไมยนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงชีวิตมืดนะครับ เอ่อ การใช้ภาษาสัญลักษณ์แล้วก็เป็นภาษาที่เป็นอุปมาอุปไมยเนี่ย มันเป็นการที่ทำให้ เอ่อ เราไม่รู้ความหมาย ถ้าเราไม่ เอ่อ มีการเชื่อมต่อกับต้นกำเนิดนะครับ เราก็จะไม่รู้ความหมาย เราไม่ เราก็จะไม่มีความรู้ที่ผิดไป อันนี้แหละครับเป็นความตั้งใจนะครับ และมันจะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราอยู่ในช่วงชีวิตมืดและสว่างนะครับ The Old Revelation นะครับ เป็นช่วงชีวิตมืดนะครับ แล้วก็ The New Revelation หรือการเปิดเผยใหม่นะครับ จะเป็นช่วงของชีวิตสว่างนะครับ ข้อที่สองครับ อ่า การเปิดเผย เอ่อ เก่าเนี่ยเป็นการทำนายหรือการพยากรณ์อนาคตที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ เอ่อ The Lord Jesus Christ เอ่อ จากไปจากโลกนี้นะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะเป็นการบอก เป็นการทำนาย เป็นการพยากรณ์ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไง ส่วนการเปิดเผยใหม่ ไม่ได้เป็นการพยากรณ์อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นการบอกสถานการณ์ชีวิตจริงปัจจุบันของคุณ ว่าคุณมีสถานการณ์ยังไง เหมือนกับผมที่บอกว่าที่นี่เป็นนรกนะ คุณอยู่ในนรกนะ คุณจะต้องเลือกชีวิตนะ ระหว่างชีวิตมืดและสว่าง อันนี้แหละครับ เป็นการบอกของ เอ่อ การเปิดเผยใหม่ครับ เป็นการบอกสถานะชีวิตของคุณ ผมนำสถานะชีวิตของคุณณปัจจุบันมาบอกให้กับพวกคุณได้รู้นะครับ อันนี้คือเป็น เอ่อ สิ่งที่ผมนำมาจากการเปิดเผยใหม่นะครับ อ่า อันที่สามนะครับ เอ่อ การเปิดเผยเก่านะครับ เอ่อ ผู้ ผู้นำสื่อหรือผู้นำสารหรือ เอ่อ ผู้ที่เผยแพร่นะครับ เป็น เอ่อ ผู้ที่ เอ่อ ผู้ที่มีความเข้าใจหรือมีความ เอ่อ หรือผู้ที่มีความเข้าใจหรือมีความเผยแพร่ในลักษณะที่ ที่เป็นลักษณะภายนอก เป็นลักษณะที่ เอ่อ อยู่ในชั้นภายนอก ไม่ได้อยู่ในจิตที่เป็นจิต เอ่อ จิตชั้นใน หมายความว่ายังไง หมายความว่าการที่คุณจะ เอ่อ นมัสการพระเจ้า การที่คุณอธิษฐานนะครับ คุณก็อธิษฐานงูงูปลาปลา อธิษฐานตามภาษา เอ่อ ที่เขาบอกสอนกันมา อันนี้แหละครับ เป็นลักษณะของการเปิดเผยเก่านะครับ คือทำอะไรจากภายนอก ไม่ได้ทำอะไรจาก เอ่ จิตชั้นในหรือจิตวิญญาณนะครับส่วนการเปิดเผยใหม่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณจะต้องเริ่มจากจิตชั้นในหรือจิตวิญญาณทำอะไรจากใจจริงนะครับเอ่อทำอะไรจากภายในแล้วก็ทำออกสู่ภายนอกเอ่อหมายความว่าเอ่อภาษาที่คุณจะใช้ในการสวดอ้อนวอนหรือนมัสการพระเจ้าหรือติดต่อกับ The Lord Jesus Christ เนี่ยจะต้องเป็นภาษาที่เกิดขึ้นจาก เอ่อจากภายในของคุณจริงๆจากใจของคุณจริงๆจากจิตวิญญาณของคุณจริงๆมันจะทำให้เกิดการเชื่อมต่อเกิดการติดต่อกับต้นกำเนิดได้อย่างแท้จริงนะครับมันไม่ใช่อะไรที่เป็นภายนอกครับมันเป็นภายในนะครับเอ่อผมถึงบอกว่า เอ่อผมถึงไม่เคยสอนคุณไม่เคยบอกคุณว่าการสวดนมัสการจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่เลยคุณจะต้องเริ่มจากเอ่อภายในของตัวคุณเองภาษาต้องเริ่มจากเอ่อคุณเองนะครับเอ่อคุณไม่ต้องไปทำตามเอ่อคนอื่นหรือทำการโลกภายนอกที่เขาบอกคุณขอให้คุณเริ่มจากภายในของตัวคุณเองแล้วคุณจะได้เอ่อเชื่อมต่อกับพระเจ้าตัวจริง The Lord Jesus Christ นะครับอ่า อันที่สี่นะครับเอ่อการที่คุณเชื่อมต่อกับพระเจ้าเนี่ยเอ่อใน การเปิดเผยเก่าเนี่ยมันอาจจะไม่มี security check การตรวจสอบว่าคุณได้เชื่อมต่อกับพระเจ้าตัวจริงหรือไม่เพราะว่าพระเจ้าครับคุณอาจจะใช้ชื่อหลายชื่ออาจจะเป็นเอ่อพระเจ้า God พระบุตรพระบิดาพระเยซูพระเยซูคริสต์ Jesus Christ เอ่อบูดาพระผู้สร้างบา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 ทั้งหมดเนี่ย ในช่วงของการเปิดเผยเก่าเนี่ยคุณใช้หลายชื่ออันนี้มันไม่มี security check ว่าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงหรือเปล่านะครับแต่การเปิดเผยใหม่นะครับ พระเจ้าจะต้องเป็น พระเจ้าที่เปลี่ยนสถานะไปอยู่สถานะใหม่คือสถานะที่เป็นสถานะบวกคือช่วงชีวิตสว่างก็คือ จะใช้ชื่อในชื่อ The Lord Jesus Christ จะใช้ชื่อในชื่อ The Lord Jesus Christ จะใช้ชื่อในชื่อ The Lord Jesus Christ เท่านั้นเท่านั้นอันนี้เป็น Security Check ที่คุณสามารถใช้ในการเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้จะทำให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณเชื่อมต่อนั้นเป็นพระเจ้า The Lord Jesus Christ จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่แอบแฝงตัวเข้ามา เข้ามาปลอมตัวเป็นพระเจ้าของคุณนะครับ ต่อไปอันที่ห้าครับ เอ่อการเปิดเผยเก่านะครับเขียนในเอ่อ ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาการแยกตัว เขียนในช่วงเวลาที่เป็นการ separation ระหว่างเอ่อ ระหว่างคุณ แล้วก็เอ่อพระเจ้านะครับมันทำให้เอ่ มีการทำอะไรที่เกี่ยวกับพระเจ้าอ่ะเป็น อะไรที่เป็นแบบ external เป็นเป็นแบบเปลือกเป็นอะไรที่ มันเป็นการทำภายนอกมันไม่ได้เกิดจากภายในนะครับ เอ่อการเปิดเผยเก่าจะเป็นอย่างนั้นแต่การเปิดเผยใหม่เนี่ย มันเอ่อเป็นการเปิดเผยที่เขียนในลักษณะที่เอ่ออยู่ในพระเจ้าอยู่ในสถานะที่เป็นเอ่อการหลอมรวมกันคือหลอมรวมกันระหว่างมนุษย์วิญญาณแล้วก็จิตวิญญาณเข้าด้วยกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ การที่เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ยมันจะต้องทำอะไรในลักษณะที่เป็นการภายในนะครับมันไม่ใช่ลักษณะภายนอกเหมือนเอ่อการเปิดเผยเก่านะครับ อ่าต่อไปอันที่หกครับ ลักษณะของการเปิดเผยเก่านะครับมันจะมีการแปลความการตีความเอ่อจากการเปิดเผยเก่าเนี่ย ได้หลายความหมายได้หลาย แนวทางได้หลายวิธีเพราะมันเป็นภาษาที่เป็นอุปมาอุปไมยเป็นภาษาสัญลักษณ์นะครับแต่การเปิดเผยใหม่นะครับมันจะไม่มีการตีความที่นอกเหนือไปกว่านั้นแล้วมันจะเป็นภาษาที่เป็นแบบนั้นมันจะเคลียร์มันจะชัดมันจะมีแค่ความหมายเดียวตีความได้แค่ความหมายเดียวเพราะมันจะมีความชัดเจนอยู่ในตัวนะครับเอ่อ ในความหมายของการเปิดเผยใหม่เนี่ยทุกอย่างจะมีแค่ความหมายเดียว แต่ในความหมายของการเปิดเผยเก่าเนี่ยมันจะมีได้หลายความหมายนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาสัญลักษณ์นะครับอ่าแต่ถ้าความชัดเจนความเคลียร์คัดอย่างในการเปิดเผยใหม่จะมีแค่ความหมายเดียวเท่านั้นนะครับ อันที่เจ็ดนะครับอันสุดท้ายผมจะบอกความแตกต่างอย่างนี้คือ เอ่อในการเปิดเผยเก่านะครับมันจะเป็นเอ่อการที่ ความชั่วร้ายนะครับมันจะสอนคุณให้มีลักษณะของเชื่อในสิ่งที่บอกเชื่อในสิ่งที่เขียนไว้ในเอ่อการเปิดเผยเก่า โดยไม่ให้คุณเชื่ออย่างอื่นเลยจะเชื่อให้คุณเชื่ออยู่ในการเปิดเผยเก่าเท่านั้นนะครับอันนี้ครับเป็นการ ควบคุมจิตอย่างหนึ่งเป็นอันตรายที่ใครที่เชื่ออยู่กับตรงนั้นนะครับมันจะทำให้ทำให้คุณมีจิตสำนึกสูงได้เลยส่วนการเปิดเผยใหม่นะครับมันเป็นการเปิดเผยที่ให้อิสระกับคุณ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่คุณชีวิตนี้เป็นชีวิตของคุณคุณจะต้องเลือกเองว่าจะเชื่อใครนะครับเชื่อเฉพาะในการเปิดเผยเก่าหรือเชื่อคนอื่นหรือว่าเชื่อในการเปิดเผยใหม่ที่ผมนำมาให้คุณนี้ไม่มีการบังคับ ชีวิตนี้คุณต้องเลือกเอง ความแตกต่างมันเป็นอย่างนี้ครับคือการเปิดเผยเก่าเนี่ยบอกบอกให้คุณเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างแข็งกร้าวเชื่อ เอ่ออย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนการเปิดเผยใหม่เนี่ยที่ผมนำมาบอกคุณเนี่ยมันเป็นอิสระที่คุณจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ เพราะคุณเป็นคนเลือกชีวิตเองว่าคุณจะมีชีวิตมืดหรือว่าชีวิตสว่างนะครับ ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะครับเอ่อแต่การที่คุณจะเลือกเชื่อจากการ เอ่อมาทางการเปิดเผยใหม่เนี่ยมันจะต้องเริ่มจากที่ตัวคุณเองนะครับเริ่มจากที่ตัวคุณที่จะเอ่อพยายามที่จะต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตจากชีวิตมืดเป็นชีวิตสว่างจริงๆนะครับอ่าโอเคครับหวังว่าวันนี้คงเป็นประโยชน์ต่อคุณนะครับเป็นเจ็ดข้อแตกต่างของการเปิดเผยเก่าและก็การเปิดเผยใหม่ของ The Lord Jesus Christ ยังไงผมขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับอาจจะเป็นบริจาคให้ผมเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ